สวัสดีครับวันนี้ก็มีไม้สีมาให้ชมนะครับ23 ชุดนะครับ23 ชุดชุดละ มีชุดละ300 350 แล้วก็400นะครับนะครับมี23 ชุดนะครับ ชุดละ350 กับชุดละ400เนี่ยมีไม่กี่ชุดหรอกครับมีอยู่ประมาณ3ชุดนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ เนาะนะครับส่วนไม้ยักษ์ก็ยังเหลือนะครับไม้ยักษ์นี่ยังเหลือนะครับยังเหลือใครที่ต้องการก็เดี๋ยว ลองทักมานะครับเผื่อผมจะมีถ่ายรูปให้ดูนะครับเนาะเอาต้น2ต้นอย่างเงี้ยนะครับเอาแบบอยากได้แบบแคระหรือว่าอยากได้แบบอวบนะครับก็ทักกันมานะครับ เอาเดี๋ยวพาไปดูต้นชุดที่1ดีกว่านะครับมันก็ผมจับคู่เนี่ยคือ สลับแล้วนะครับก็คือว่าอาจจะแดงเนี่ยแดงคู่กับเหลืองหรือว่าแดงคู่กับขาวนะครับอันเนี้ยมันหนึ่งคู่เนี่ย สำหรับผมเหมาะนะผมบอกก็บอกนะเหมาะกับคนทดลองเลี้ยงเลยนะครับ กระถาง8นิ้วนะครับผมกระถาง8นิ้ว คู่ละ300 บาทส่งฟรีอีกนะครับส่งฟรีอีกนะครับโอ้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับปกติก็ขายต้นละ150นะครับค่าส่งต่างหากนะครับ2ต้นส่งฟรีนะครับ300 บาทส่งฟรีนะครับอันนี้ลูกไม้ตัวใหม่นะครับลูกไม้ตัวใหม่นี่แดงอันนี้แดงนะครับอันนี้ลูกไม้ตัวใหม่นะครับคงไม่ต้องถ่ายโขดแล้วเนาะเพราะว่า150นี่โขดนี่จะ เป็นมาทำพูดถึงไม้สีแบบนี้เสียบใหม่เนี่ยจะโขดจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนี่ นะครับอันนี้ลูกไม้ใหม่นะครับอันนี้แดงแบ็คเลสนะครับชุดคู่ที่1ผ่านไปนะครับนะฮะ คู่ที่1ผ่านไปนะครับ จะอยู่ที่ไหนขอให้ฉันคู่เธอแน่ <laughs> นะครับคู่ที่2นะครับคู่ที่2ชมพูนะครับชมพูแล้วก็ขาว ชมพูขาวนะครับอันนี้ขาวนี่ได้2ต้นเลยนะครับ300 บาทเหมือนกันนะครับ คู่ที่2คู่ที่2นี่ครับ คู่ที่2 300 บาทเหมือนกันนะครับคู่ที่3นะครับ คู่ที่3มีขาวนะครับมีขาวกับแดงนะครับ มีขาวกับแดงนะครับ คู่ที่3มีขาวกับแดงเด้อนะครับ300 บาทนะครับคู่ที่4นะครับ มีแดงกับเหลืองนี่แดงกับเหลืองนะครับ นี่โขดคงไม่ต้องดูกันมากนะครับโขดเพราะว่ามัน ไม้พวกนี้นะครับไม้สีนะครับถ้าเป็นไม้ไม่ได้โชว์โขดนี่ก็คือจะไม่ได้ เน้นโขดอะไรมากมายนะครับ เน้นดอกนะครับคู่ที่5นะครับ คู่ที่5มีอะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะน่าจะเป็นเหลืองนะครับเหลืองกับแดงนะครับคู่ที่6นะครับไอ้ดอกสีเนี้ยนะ <coughs> อะไรนะ เมยเซียงนะครับใช่เมยเซียงไหม ขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็คู่กระแดงนะครับคู่ที่6อยู่นรกหรือสวรรค์ขอให้ฉันคู่เธอแน่ <laughs> คู่ที่7นะหยอดไปเรื่อยหยอดไปเรื่อยคู่ที่7นะครับอันนี้บัวสวรรค์นะครับกับแดงนะครับคู่ที่7นี่ครับบัวสวรรค์กับแดงนะครับเพราะว่ามันขอบออกแดงๆหรือว่าใช้ลายเบอร์ใช้ลายตัวใหม่เนาะนี่มันขอบออกแดงๆนะครับคล้ายบัวสวรรค์นะครับ นะ อยู่นรกหรือสวรรค์ขอให้ฉันคู่เธอนะคู่ที่8นะครับคู่ที่8คู่ที่8นี่อะไรเนี่ยม่วงนะครับม่วงกับแดงนะครับ ม่วงกับแดงแล้วก็นี่อันนี้ม่วงแดง มันมี4ต้นนะครับนี่350นะครับคู่ที่8นี่ขอ350นะครับ อันนี้ก็ม่วงกับแดงอันนี้ก็ม่วงกับแดงเหมือนกันนะครับมี4ต้นนะครับ ก็เท่ากับว่าคุณจะได้ม่วง2ต้นนะครับกระถางละต้นนะแดงก็กระถางละต้นเหมือนกันนะครับคู่ที่8นี่ขอ350นะครับ คู่ที่8นะครับ สุขสันต์ ร่วมกันฉันรักเธอโอ้โห4ต้นนะครับ เอา <laughs> แล้วแต่จะตั้งไป คู่ที่9นะครับคู่ที่9เนาะคู่ที่9อยู่ข้างล่างนี่นะครับเป็นลูกไม้ใหม่เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม ลูกไม้ตัวใหม่เหมือนกันนะครับผมต้องคอยกดโฟกัสนะครับบางครั้งไม่โฟกัสไม่เข้า คู่กับแดงนะครับคู่ที่แดงคู่กับแดงคู่ที่9นะครับ ทุกย่างก้าว ยังมีเธอ <laughs> เอา คู่ที่10นะครับคู่ที่10แดงกับชมพูนะครับแดงกับชมพู อะไรอะคู่ที่10นี่ตั้งชื่อยังไงดีเนี่ย อย่าถามผมนะพอถามย้อนปั๊บเราจำไม่ได้แล้วครับเราตั้งชื่ออะไร เอาคู่ที่10 11คู่ที่11นะครับอะไรเนี่ยแดงนะครับแดงแดงแต่เป็นแดงไม่ใช่แดง Black Red เหมือนกันแต่เป็น2ชั้นนะครับตัวนี้นะครับแดงดำๆนะครับ เห็นไหมนะครับคู่กับเหลืองนะครับคู่กับเหลืองนะครับคู่ที่11นะครับคู่ที่12นะครับแดงนะครับคู่กับขาวนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องถามโขดนะครับแดงคู่ขาวนะครับนี่เป็นแบบนี้ครับ คู่ที่13นะครับ13อยู่นี่นะครับ13อยู่นี่นะครับ13อยู่นี่แดงคู่กับ ห่อซับนะครับห่อเงินห่อทองห่อซับดอกสีชมพูออกสีเหลืองๆนะครับ คู่ที่14นะครับ คู่ที่14อันนี้ก็ลูกไม้ใหม่เหมือนกันนะครับต้องรอลุ้นดอกเอาสีออกสีชมพู ออกสีชมพูน่าจะเป็นบัวสวรรค์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แดงนะครับ นะรอลุ้นเอานะครับมันถ้าใช่บัวสวรรค์ก็โชคดีไปนะครับ คู่ที่15นะครับคู่ที่15คาราเมลนะครับเหลืองแสงเทียนนะครับคู่กับแดงนะครับ คู่กับแดง15นะครับ16นะครับ16อันนี้ก็โอ้ยร่วงซะละ นี่ คล้ายๆคาร์เนชั่นนะครับตัวนี้คล้ายคาร์เนชั่นเด้อนะครับเพราะว่าขอบมันออก ชมพูหยักๆแล้วก็ข้างในเป็นเหลืองๆนะครับแล้วคู่กับแดงนะครับคู่ที่10 16นะครับ17นะครับ17 17นี่นะครับ17นี่400 บาทนะครับทำไมขอ400 บาทนะครับเพราะว่ามัน4ต้นแล้วก็มันก็ต้นใหญ่ด้วยนะครับเนาะ2ต้นเนี่ยขอ400 บาทนะครับ17นะครับนี่ห่อซับนะครับอันนี้ก็ห่อซับนะครับต้นที่1ห่อซับในกระถางที่คู่ที่17นะครับ ห่อซับห่อซับแดงแดงนะครับก็เท่ากับว่า1กระถางคุณจะได้แดง2ต้น อีก1กระถางคุณจะได้ห่อซับ2ต้นนะครับก็รวมกันเป็น4ต้นนะครับก็400 บาทนะครับรวมส่งแล้วนะครับคู่ที่18นะครับ18เนี่ยได้ห่อซับแล้วก็ได้แดงแล้วก็ได้แดงนะครับ18นะครับ 18นี่ขอ350นะครับ350นะครับ18 350 17 400นะครับ18 310มา19นะครับ19นี่ก็300บาทเหมือนเดิมนะครับสีขาวคู่กับแดงนะครับขาวคู่กับแดงนะครับ20นะครับ20อันนี้ เหลืองอันนี้ขาวนะครับคู่กับแดงเหมือนกันนะครับขาวคู่กับแดงนะครับ21นะครับ21นี่ อันนี้น่าจะเป็น ผมไม่มั่นใจนะลูกไม้ตัวใหม่หรือเปล่านะครับ นะ ไม่งั้นก็เป็นระฆังทองเด้อนะครับคู่กับแดงนะครับมันคนละอย่างกันนะครับ22นะครับ22นะครับ22อันนี้ก็ เป็นน่าจะเป็น ออกเหลืองๆนะครับออกเหลืองๆออกชมพูนะครับเนี่ย แล้วก็คู่กับ เหลืองเอาตัวนี้คู่ทำไมคู่กับเหลืองนะจ๊ะ ผมก็ยังงงอยู่เนี่ย หรือว่าแดงโอ้หรือว่าแดงนะครับน่าจะเป็นแดงเนาะเพราะว่าใบอย่างนี้นะครับ นะครับคู่กับแดงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้23นะครับ23แดงคู่กับม่วงนะครับ23แดงคู่กับม่วงโอเคครับมี23คู่นะครับส่วนไม้ยักษ์ใครอยากจะได้ก็ลองทักมานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็มีอยู่นะครับ ยังไงอีกเนาะนะครับไม่งงนะครับมีคู่ที่8นะครับ คู่ที่8เนี่ย350นะครับ คู่ที่17เนี่ย400นะครับคู่ที่18เนี่ย คู่ที่18เนี่ยตัวเนี้ย350เหมือนกันนะครับนอกนั้นนะครับ300หมดนะครับนอกนั้น300หมดส่งฟรีทุกรายการนะครับส่งฟรีทุกรายการ นะครับ ไม่ใช่อะไรนะที่ผมตั้งราคาให้มันเหลื่อมๆกันมาเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะไอ้โอ้โหฉันได้ไอ้ต้นไอ้ คู่นั้นไปนะครับ ไอ้ฉันได้คู่นั้นไปฉันคุ้มแล้วแล้วคู่อื่นนะเหมือนกับว่าตัวเองอ่ะมันได้ไม่คุ้มค่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ต้องตั้งราคาเหลื่อมกันไว้อย่างนี้นะครับเนาะนะครับก็มีอยู่แค่3คู่ที่ราคาเหลื่อมเขานะครับก็คือ8 17นะครับ18นะครับ18กับเบอร์8เนี่ย350นะครับคู่ละ350ส่วน17เนี่ยคู่ละ400นะครับนอกนั้นก็300หมดทุกคู่นะครับผมก็เบอร์โทรก็ติดต่อก็อยู่ข้างล่างนะครับข้างล่างคลิปนะครับ0980083074 0980083074นะครับจากช่อง Bakh Thong channel ก็ขอขอบพระคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับสวัสดีครับ